คูคูตีนีทริพีเรียหรือว่าอารยธรรมลึกลับของผู้หลงใหลในการวางเพลิงครับวางเพลิงจุดไฟเผาบ้านเผาเมืองเนี่ยนะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak นะขอรับยินดีทุกคนเข้าสู่รายการ Top 10กับดีเจเอฟในวันพฤหัสบดีนะขอรับแปลกไหมกับการเปิดคลิปแบบนี้ <laughs> เข้าสู่รายการของเรานะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมเป็นทางการอีกรอบนะครับผมวันนี้ผม F Pongpitak นะครับผมและวันนี้นะเอ้ยไอเชี่ยเราลืมเปิดรายการแบบเลียลิ้นนี่หว่าอ่ะ3 2 1 เปิดรายการไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Top 10 ของเราในสัปดาห์นี้จะเป็นอะไรบ้างโอ้นี่เราแบบไม่เกิดไม่อะไรเลยนะคือเรามาถึงเราฟาดฟาดฟาดเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าเนื้อหาในสัปดาห์นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าตรงกับธีมช่องเรามากๆวันนี้เราฉีกออกจากเรื่องผีเว้ยแต่ก็ยังอยู่ในเรื่องของตำนานและความลี้ลับซึ่ง Top 10 ในสัปดาห์นี้นะครับนั่นก็คือ 22 อารยธรรมที่สูญหายไปจากโลกนั่นเองครับผมโอ้ ผมบอกเลยว่ามีหลายๆอารยธรรมแล้วก็มีหลายๆอย่างที่แบบผมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยเว้ยและรวมถึงคุณผู้ชมผมก็เดาว่าไม่รู้จักเช่นกันครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น2 part นะคุณผู้ชม part นี้กับ part สัปดาห์หน้านะเพราะถ้าเกิดผมอ่านมา22อารยธรรมเนี่ยดูทรงแล้วคลิปเดียว1ชั่วโมงแน่ๆเลยฮะบ้าเดี๋ยววันนี้เราแบ่งเป็น11กับ11แล้วกันนี่ครับผมน่าสนใจมากเลยครับผมยังไงก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับและถ้าพร้อมไปแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันดีกว่านะจ๊ะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับไปดูกันเลย ปุ๊บ
Oh, hell no!
อารยธรรมแรกนั่นก็คืออารยธรรมนูเบียนั่นเองครับเฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้จักอันนี้ผมไม่รู้จักอาณาจักรนูเบียหรือว่าอาณาจักรชนผิวดำแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์ครับเขาบอกว่าชนเผ่านูเบียนะอาศัยอยู่ทางตอนใต้ของอารยธรรมอียิปต์มีการติดต่อและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับชาวอายคุปมาอย่างยาวนานเขาบอกว่าชนเผ่านี้นะครับเริ่มปรากฏตัวให้เห็นชัดในช่วงเมื่อ 3,000 ปีก่อนคริสตกาลใกล้เคียงกับช่วงยุคแรกเริ่มของอาณาจักรอียิปต์โบราณที่ตั้งอยู่ตอนเหนือนั่นเองครับเฮ้ยแต่ต้องบอกเลยนะหนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าจริงๆเรื่องของอารยธรรมชนเผ่าต่างๆเนี่ยผมจะบอกว่าบนโลกเราแม่งมีเยอะมากบางอันแม่งแบบชื่อพูดออกมาเรายังไม่รู้จักเลยหรือบางอารยธรรมอะที่เขาบอกว่าเคยมีชีวิตอยู่ช่วงหลายพันปีก่อนปัจจุบันก็ยังอยู่เลยบางอารยธรรมอดีตที่เคยอยู่ปัจจุบันก็มีแถมอารยธรรมเหล่านั้นบางอันเนี่ยยังไม่มีวิทยาการต่างๆเลยด้วยก็คือโลกเราปัจจุบันเนี่ยมันยังมีแบบชนเผ่าที่กินเนื้อมนุษย์ชนเผ่าที่ตัดขาดจากโลกภายนอกอยู่ซึ่งบอกเลยว่าชนเผ่าเหล่านี้น่าสนใจมากแต่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นชนเผ่าที่ค่อนข้างอันตรายพอสมควรนะครับอันแรกนะครับผมคือชนเผ่าที่หายไปแล้วก็แบบไม่รู้เลยว่าสาเหตุที่หายไปเพราะอะไรนะฮะไปดูอันที่2กันเลยครับชนเผ่าโอเมกเหรอใช่ไหมผมอ่านถูกหรือเปล่านั่นก็คือชนเผ่าที่มีอารยธรรมแห่งแม่น้ำเมโสโปเตเมียนั่นเองครับเขาบอกว่าในพื้นที่ของประเทศเม็กซิโกบริเวณนั้นเคยเป็นพื้นที่อีกหนึ่งของอารยธรรมแม่ที่รุ่งเรืองมายาวนานมากๆก่อนที่จะมีชนเผ่ามายากับชนเผ่าแอสเท็กมาหลายร้อยปีอีกซึ่งพวกเขาเนี่ยคือชาวโอเมกนั่นเองโดยเริ่มต้นบทบาทในดินแดนของเมโสโปเตเมียเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มต้นเมื่อประมาณ 1,200 ปีก่อนคริสตกาลและเผยแผ่อำนาจรวมถึงขอบเขตบริเวณของตัวเองเนี่ยไปถึงบริเวณของรัฐครูซแล้วก็ตาบัสโกเลยด้วย ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอาณาจักรที่ค่อนข้างใหญ่มากๆ แต่ก็แปลกใจเหมือนกัน เพราะว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยไม่สามารถบอกได้นะครับว่าชนเผ่าโอเมกเนี่ยหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ได้ยังไง ถูกโจมตีหรือว่าโดนภัยธรรมชาติ หรืออะไรก็แล้วแต่คือเขาไม่สามารถบอกได้จริงๆแต่ชนเผ่านี้เนี่ยมีอยู่จริง และมีหลักฐานเป็นสิ่งปรักหักพังรวมถึงสิ่งของที่เป็นสิ่งของประดิษฐ์จากหินด้วยครับ อันนี้เป็นหนึ่งชนเผ่าที่น่าสนใจนะไปดูอารยธรรมที่ 3 กันเลยครับที่หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์นะฮะอารยธรรมนี้มีชื่อว่าเทียฮาวนาโกครับผมเทียฮาวนาโกหรือว่าวัฒนธรรมดึกดำบรรพ์10,000 ปีนั่นเองครับเขาบอกว่าบนเทือกเขาสูงแห่งทวีปแอฟริกาใต้เหนือจากระดับน้ำทะเลปานกลางขึ้นมาราวๆประมาณ 4 กิโลเมตร จากทางตอนใต้ของทะเลสาบติติกากาที่อยู่ในประเทศโบลิเวียนั่นก็คือที่ตั้งอีกหนึ่งอารยธรรมโบราณที่หายไปอย่างปริศนาแห่งเทือกเขาแอนดิสที่เรารู้จักกันในนามติอาวานาโกนั่นเองครับซึ่งชื่อนี้เนี่ยเป็นชื่อทางวัฒนธรรมและชื่อเมืองหลวงของชนเผ่าโบราณที่เคยรุ่งเรืองหลังจากที่เหล่าบรรพบุรุษพาลาคัสและนัสกาเนี่ยเริ่มเลือนลางหายไปนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลักฐานต่างๆที่ผมเห็นอยู่เนี่ยมีเยอะกว่าชนเผ่าโอแม็กอีกนะ อันนี้มีทั้งแบบสถานที่ปรักหักพังมีโบราณสถาน แล้วก็มีสิ่งของด้วยต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากครับแล้วก็สถาปัตยกรรมของที่อาวานาโกเนี่ยค่อนข้างแปลกนะครับเป็นเหลี่ยมๆคล้ายๆรูปตัว H ตัว O อะไรประมาณเนี้ยซึ่งผมว่ามันแปลกเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอารยธรรมที่หายไปครับไปดูอารยธรรมถัดไปเลยครับอารยธรรมถัดไปมีชื่อว่าคูคูตีนีทริพีเรียหรือว่าอารยธรรมลึกลับของผู้หลงใหลในการวางเพลิงครับวางเพลิงจุดไฟเผาบ้านเผาเมืองเนี่ยนะอ่ะมาดูกันนะว่าเป็นยังไงเขาบอกว่านักโบราณคดีตั้งชื่อวัฒนธรรมที่สาบสูญแห่งยุโรปตะวันออกนี้ว่าคูคูเตนีตรีพินันเอ้ากูอ่านผิดเหรอไอทีมงานมึงขึ้นแบบภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะมึงอ่านว่าอะไรคูคูเตนีทริพีเรียกูอ่านว่าไทพีเรียกูผิดอะไรเนี่ยเล็กๆน้อยๆอย่าว่ากันนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าคูคูเตนีทรีพินันนะครับผมคือหมู่บ้าน2แห่งที่ถูกขุดค้นพบในประเทศโรมาเนียเมื่อคศ1884และในประเทศยูเครนก็ถูกค้นพบเช่นกันในปี 1893 ซึ่งก็คือหมู่บ้านตรีพินันนั่นเองซึ่ง2หมู่บ้านนี้นะครับพบหลักฐานการอาศัยอยู่มากมายซึ่งนำไปสู่ข้อสรุปว่าอารยธรรมนี้เนี่ยเคยรุ่งเรืองเมื่อประมาณ 5,400 ปีถึง 2,700 ปีก่อนคริสตกาลเป็นหนึ่งอารยธรรมที่ค่อนข้างแปลกเพราะว่าเป็นอารยธรรมที่เขาบอกว่าบริเวณรอบๆต่างๆที่เขาขุดค้นพบเนี่ยมักจะมีสิ่งของสิ่งปรักหักพังนะที่ปนเปื้อนจากการถูกไฟไหม้ร่องรอยการถูกไฟไหม้มาเยอะมากๆซึ่งตรงนี้เนี่ยในตอนแรกเนี่ยทางนักโบราณคดีเขาตั้งสันนิษฐานกันว่าอาจจะมีแบบการล่มสลายจากการบุกเผาบุกชิงดินแดนหรือเปล่าแต่พอดูไปดูมาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนการเผาเพื่อแบบชิงดินแดนเผาจากการล่มสลายแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาขุดค้นพบเนี่ยคือมันมีรอยไหม้หมดเลยเว้ยซึ่งตรงนี้ค่อนข้างแปลกมากเขาก็เลยแบบว่าตั้งข้อสันนิษฐานนี้ว่านี่อาจจะเป็นอารยธรรมที่หายไปนะซึ่งเป็นอารยธรรมที่อาจจะหลงไหลในการวางเพลิงก็ได้ครับอันดับที่อะไรไม่รู้แล้วแต่ตอนนี้เราอยู่กันที่ ราปานุยหรือว่าชนเผ่าปริศนาบนเกาะอันโดดเดี่ยวกลางมหาสมุทรหรือเกาะอีสเตอร์ที่สร้างโมอายนั่นเองครับเขาบอกว่าชาวราปานุยหรือว่าราปานุยนะครับที่อาศัยอยู่บนเกาะอีสเตอร์เนี่ยเขาบอกว่ามีพื้นที่เพียงแค่164 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นซึ่งดินแดนแห่งนี้เนี่ยอยู่ห่างไกล มากๆจากมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งก่อนนี้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศชิลีด้วยแต่ตั้งอยู่ห่างจากประเทศชิลีเนี่ยราวๆประมาณ 3,600 กิโลเมตรเลยนอกจากความโดดเดี่ยวแล้วเนี่ยยังมีความน่าทึ่งที่มีรูปสลักที่รู้จักกันอีกหรือว่าโมอายนั่นเองครับผมต้องขอบอกข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยนะอันนี้ผมไม่ต้องหาเลยเว้ยผมเคยหาข้อมูลของโมอายอยู่เขาบอกว่าชนเผ่าราปานุยหรือว่าราปานุอีเนี่ยในยุคนั้นนะคือเป็นยุคทองเลยคือที่แห่งนี้เนี่ยเป็นเกาะแบบที่โด่งดังมากๆแต่แบบจู่ๆก็คือเกิดการล่มสลายไม่มีการบอกได้เลยว่าล่มสลายเพราะอะไรรอยไหม้รอยอะไรก็ไม่มีรู้แต่เพียงแค่ว่ารู้ตัวอีกทีคือเหลือแต่ไอหุ่นโมอายพวกนี้แล้วอะซึ่งตรงนี้เนี่ยในตอนแรกเขาก็หาคำตอบไม่ได้นะแต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยเนี่ยนักประวัติศาสตร์เขาก็ค้นพบแบบนู่นนี่นั่นมากมายจนรู้ได้ว่าคือเขาน่าจะถูกแบบเขาเรียกว่าอะไรบุกชิงดินแดนจากประเทศสเปนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอะคือเหมือนกับตอนนั้นอะเขาก็เดินลงเดินเรือกันนั่นแหละแล้วมาเจอเกาะแห่งนี้สุดท้ายเนี่ยก็มีคนเขาอยู่แต่ก็ต้องการจะยึดพื้นที่ของตัวเองคือช่วงนั้นเป็นช่วงยุคล่าอาณานิคมเว้ยคุ้นมากๆว่าน่าจะเป็นสเปนนะครับถ้าผิดขอประทานอภัยด้วยใครรู้ข้อมูลที่มั่นใจก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้บอกมาหน่อยละกันนะครับต่อมาครับอารยธรรมคาโฮเทียเหรอหุ้ยชื่อคุ้นมากคาโฮเทียคือวัฒนธรรมที่สูญสลายหรือว่าสูญหายจากลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปีครับเขาบอกว่ากลุ่มวัฒนธรรมที่นักโบราณคดีเรียกขานว่าคาโฮเทียที่รุ่งเรืองอยู่บริเวณกลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปีเนี่ยในรัฐอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าในช่วงคศ600จนถึงคศ1400เนี่ยคือเป็นช่วงที่รุ่งเรืองมากๆแล้วอีกทั้งคาโฮเทียเนี่ยยังเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือก่อนการเข้ามาของชาวยุโรปอีกด้วยผมคุ้นชื่อมากแต่ผมไม่มีข้อมูลคาโฮเกียคาโฮเกียครับไม่ใช่คาโฮเทียเดี๋ยวก่อนนะภาพนี้โอ้คุณผู้ชมดูตามเมาส์ผม ซาซาเกโยซาซาเกโย เอาแหละช่วงนี้กูติดไททันรอดู final season ของจริงละกันไปดูอารยธรรมต่อไปเลยครับอารยธรรมที่อะไรไม่รู้แต่อารยธรรมนี้มีชื่อว่าชาวินครับเขาบอกว่าชาวินนะครับคืออารยธรรมที่รุ่งเรืองอยู่บริเวณเทือกเขาแอนดิสในประเทศเปรูถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับวัฒนธรรมที่มีชื่อว่าชาวีนซึ่งเคยรุ่งเรืองอยู่เมื่อประมาณ 1,500 ถึง 200 ปีก่อนคริสตกาลทางตอนเหนือและทางตอนกลางของเทือกเขาแอนดิสอีกทั้งชาวีนเนี่ยยังเป็นต้นแบบแห่งวัฒนธรรมยุคก่อนจักรวรรดิอินคาอีกด้วยอ๋ออาจจะบอกว่านี่คือเก่ากว่าอินคาอีกแล้วโอ้ แสดงว่านี่น่าจะเป็นแบบบุกเบิกใช่ไหมโอ้โหนี่เขาบอกว่าเป็นต้นแบบเลยนะอันนี้จะเป็นสิงห์มาเป็นเสือหรือยักษ์นี่แหละคุณผู้ชมผมชอบในฝั่งของเปรูมากพวกอินคาพวกมาชูปิชูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะต่อไปเลยครับอารยธรรมอีทรัสแคนเหรออีทรัสครานหรืออะไรสักอย่างมึงอ่านว่าอะไรก็เดี๋ยวกูขึ้นให้ดูแล้วกันเนี่ยปะมึงอ่านยังไงก็อ่านแล้วกันนะคุณผู้ชมเขาบอกว่านี่คือต้นทานแห่งอารยธรรมโรมันเลยครับโอ้ เก่าจัดเลยนะ กว่าที่โรมันจะไปเป็นโรมันอย่างที่เราได้เห็นในยุครุ่งเรือง พวกนี้เคยได้รับอิทธิพลมาจากหนึ่งในอารยธรรมที่สูญหายเลย ซึ่งอารยธรรมที่สูญหายนั้น เคยครอบครองความเป็นใหญ่ทางทิศเหนือของกรุงโรม ชนกลุ่มนั้นนั่นก็คือชาวอีทรัสคันนั่นเอง อ๋ออ่านว่าอีทรัสคันนะฮะ ที่ปรากฏอยู่ในบทบาทในประเทศอิตาลีช่วง 800ถึง300 ปีของคริสตกาลแม้จะรู้อย่างนั้นแต่นักโบราณคดีกลับยังไม่ค้นพบจุดเริ่มต้นของชนเผ่าแห่งนี้สักเท่าไหร่เลยครับอีทรัสคันเนี่ยเป็นต้นแบบของโรมันเลยนะไปดูต่อเลยครับเหลืออีก3อารยธรรมนะครับและอารยธรรมต่อมานะครับผมนั่นก็คืออินดัสนั่นเองครับเขาบอกว่าอินดัสคือตำนานอารยธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำสินธุนั่นเองอุ้ยใกล้เคียงนะใกล้ๆบ้านเราสินธุนักโบราณคดีเสนอว่าอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุที่แท้จริงแล้วเริ่มต้นเมื่อ 3,300 ปีก่อนคริสตกาลและการล่มสลายหายจากไปจากหน้าประวัติศาสตร์โลกโบราณคดีเนี่ยประมาณ 1,300 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งหมายความว่าอารยธรรมนี้มีบทบาทในโลกเราถึง 2,000 ปีเลย แต่อย่างไรก็ตามเรากลับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับอารยธรรมอินดัสเนี่ยน้อยมากๆและคาดว่านี้น่าจะเป็นต้นแบบของหลายๆอารยธรรมในยุคนั้นแถบบริเวณแม่น้ำสินธุเลยก็ว่าได้โอ้ 3,300 ปีเก่ากว่าแบบอันที่ผมเคยพูดมาหลายๆอันอีกนะน่าสนใจว่ะอีก2อารยธรรมครับอารยธรรมแรกนั่นก็คือโกเบกลีทิปปี้ เทเปโอเคน่าจะอ่านอย่างนั้นแหละเนาะ <laughs> เขาบอกว่านี่คืออารยธรรมอายุเกือบหมื่นปีที่มีอยู่จริงฮะโอ้โหเก่ากว่าเมื่อกี้อีกนะตามข้อมูลนะครับบอกว่านี่คือชนกลุ่มแรกที่รังสรรค์เสาหินโกเบเคเทเปที่มีหน้าตาคล้ายกับสโตนเฮนจ์ครับเขาบอกว่านี่คือถูกสร้างไว้ที่บนเกาะอังกฤษนะเขาบอกว่าถูกสร้างขึ้นเมื่อราวๆ10,000 ปีก่อนนครโบราณแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ห่างออกมาจากเมืองอูฟาประเทศตุรกีราวๆประมาณ10 กิโลเมตรอ๋อเมื่อกี้ผมอ่านผิดขอประทานอภัยคืออยู่ในแบบใกล้ๆประเทศตุรกีนะแต่ว่ามีความคล้ายคลึงกับสโตนเฮนจ์ในประเทศอังกฤษและเขาบอกว่าผลงานชิ้นนี้เนี่ยเป็นผลงานของช่างฝีมือแห่งโกเบครีเทปเปซึ่งก็คือการแกะสลักหินท่อนใหญ่มหึมาสูง 5 เมตรหนัก 7-10 ตันเลยครับอารยธรรมนี้ก็น่าสนใจครับแล้วก็เขาบอกว่าสูญหายไปไม่รู้ว่าเพราะอะไรเช่นกันแต่ก็เป็นอีกหนึ่งอารยธรรมที่มีลวดลักษณ์ต่างๆแบบแกะสลักไว้ค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยครับอารยธรรมสุดท้ายที่น่าสนใจนะครับในสัปดาห์นี้หรือว่า 11 จาก 22 อันนั่นก็คือนาบาเทเอลเหรอไม่รู้แต่รู้แค่ว่าอันนี้รู้สึกมันจะเหมือนแบบอยู่ใน ประเทศอะไรวะ ผมจำไม่ได้แต่ผมว่าเคยทำเรื่องนี้ไปอยู่ เมืองศิลาเมืองศิลานี่จำได้แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ในประเทศอะไรนะครับเขาบอกว่านาบาเทียนอ๋อนาบาเทียนนะครับคือชนเผ่าดึกดำบรรพ์ที่ครอบครองความใหญ่ในพื้นที่ของประเทศจอร์แดนพวกเขาเนี่ยเคยรุ่งเรืองในช่วง 312 ปีของคริสตกาลจนถึงคศ106ซึ่งเป็นปีที่พวกเขาเนี่ยถูกชาวโรมันมาลุกลานแล้วก็ยึดพื้นที่ไปท้ายที่สุดชาวนาบาเทียนเนี่ยถูกผนวกเข้าอยู่ในแคว้นหนึ่งของจักรวรรดิโรมันที่สุดนั่นเองแล้วก็เขาบอกว่าภายในที่แห่งนี้เนี่ยคือแม่งยังทำพิธีอะไรกันอยู่เลยด้วยเว้ยนี่คือหน้าผานะมึงนี่คือแกะสลักจากหน้าผานะเว้ยโจ้ ผมเคยเห็นภาพภายในของมันน่ะมีคนเคยถ่ายภายในมันอยู่อะแบบจุดไฟเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ทีมงานจะหาเจอหรือเปล่าซึ่งกูเดาว่าหาไม่เจอหรอก แต่คุณผู้ชมอ่ะดูแค่ภายนอกโอ้โห แต่น่าเสียดายก็อย่างที่เขาบอกไปนะครับว่าสุดท้ายก็ต้องผนวกอยู่ในจักรวรรดิโรมันที่เป็นการล่าอาณานิคมในยุคแรกเริ่มเลยนะครับโอเคและนี่ก็คือ 11 นะครับอารยธรรมที่หายไปของโลกที่น่าสนใจนั่นเองครับเรามาต่อกันแน่นอนอีก 11 อารยธรรมเอาเป็นว่าในสัปดาห์นี้นะฮะถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบกันนะครับแล้วก็รักกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมและเจอกันสัปดาห์หน้านะครับสำหรับ Top 10 อีก 11 อันจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ไปละบ๊ายบาย ปุ๊บ